ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้นำพาท่านทั้งหลายมาเรียนรู้ความเป็นไปเป็นมาของพุทธมนต์ ที่เราท่านทั้งหลายได้ฟังตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเติบใหญ่ หลายท่านได้ฟังพระสงฆ์สวดมนต์ หรือเราได้สวดเองในโอกาสต่างๆเช่นในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือสวดมนต์ประจำส่วนตัวในห้องพระก็แล้วแต่ ส่วนใหญ่ชาวพุทธก็จะไม่รู้เรื่องในสิ่งที่พระสงฆ์หรือตัวเราได้สวดไปแล้ววันนี้จึงพาท่านทั้งหลายมาไขปริศนาความเป็นมาของพุทธมนต์ให้ทราบกัน ในวันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับพุทธมนต์บทที่ชื่อว่าวัฏฏกะปริตร วัฏฏกะปริตรนี้มีมาในอรรถกถาสุตตันตปิฎก ชาดกขุททกนิบาตเล่มที่ 55 บทพุทธมนต์นี้จะเป็นอย่างไรเรียนเชิญทุกท่านไปฟังด้วยกันก่อน
อัตถิโรเกสีลคุโนสัจจังโสจยโนทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามโนตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาปุพพเกชิเนสัจจพลมวัสสายสัจจกิริยามกาสหังสันติปัคขาอปัตตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมาสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉลิโตสิขีวัชเชสิโสรสกรีสานิอุทกังปัตตวายทาสิขีสัจเจนะเมสโมนัตถิเอสาเมสัจจปารมีติ
หลังจากที่เราได้ฟังบทสวดพุทธมนต์แล้วจากนี้ไป นำพาท่านทั้งหลายมาทราบความเป็นไปเป็นมาของพุทธมนต์บทนี้ด้วยกัน ในอดีตกาลที่ผ่านมานั้นสมัยหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จประทับอยู่ที่แคว้นมคธวันหนึ่งก็เสด็จไปบิณฑบาตในพระนครพร้อมกับพระภิกษุทั้งหลายครั้นพระองค์ได้ฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้วก็เสด็จกลับสู่อารามต้องผ่านป่าขนาดใหญ่ ในขณะนั้นปรากฏว่ามีไฟไหม้ป่าลุกลามมา ค่อนข้างรุนแรงและก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆบรรดาพระภิกษุทั้งหลายต่างก็หวาดกลัวต่อมรณภัยจึงไม่อาจจะทำใจให้สงบนิ่งได้ จึงได้ชวนเพื่อนหาอุบายป้องกันไฟหลากหลายวิธีเช่นควรจะจุดไฟที่นี่เพื่อขับไล่ไฟให้ขยับออกไปไม่ให้ไฟลามมาถึงแต่ก็มีพระภิกษุอีกหลายรูปก็ได้กล่าวว่าพวกท่านทั้งหลายไม่มองดูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดอกหรือพระองค์เป็นยอดบุคคลในโลกแม้กระทั่งเทวโลกพระองค์ก็เป็นประธานพระองค์เสด็จเดินนำหน้าพวกเราไปไฉนพวกเราไม่รีบเดินตามเสด็จให้ทันและทราบอุบายจากพระองค์ท่านเล่า ว่าแล้วบรรดาพระภิกษุทั้งหลายต่างก็รีบเดินตามพระพุทธองค์หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้แผ่เมตตาจิตจนกระทั่งไฟป่าที่ลุกลามมาใกล้ๆได้หยุดลงประมาณ16กรีดด้วยพุทธานุภาพคำว่ากรีดนี้เป็นมาตราวัดของอินเดียสมัยโบราณ1กรีดก็ประมาณ62ตารางเมตรถ้า16กรีดก็ประมาณ576ตารางเมตร เมื่อพระภิกษุเห็นเหตุการณ์เช่นนั้นต่างก็สรรเสริญพระพุทธองค์เป็นการใหญ่พระองค์จึงได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายสถานที่ที่เราได้ตั้งสัจจะบารมีเพื่อป้องกันไฟป่านั้นใช่ว่าจะมีเฉพาะในปัจจุบันเท่านั้นในอดีตที่ผ่านมาเราก็เคยเสวยชาติเป็นพระยานกคุ่มและก็ป้องกันไฟป่าด้วยสัจจะบารมีนี้เหมือนกันเมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสเช่นนั้นภิกษุทั้งหลายจึงได้อ้อนวอนพระองค์ให้ตรัสความเป็นไปเป็นมาพระองค์จึงได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายในอดีตเราตถาคตได้เกิดเป็นนกคุ่มโพธิสัตว์มีร่างกายใหญ่โตอยู่ในราวไผ่แห่งแคว้นมคธนี้ เมื่อเราออกจากไข่ได้ไม่นานก็ยังอยู่ในรัง โดยความที่ยังไม่มีกำลังที่จะไปหาอาหารเองได้ เพราะยังอ่อนปีกก็ยังบินไม่ได้กำลังขาก็ยังไม่มีจึงต้องเป็นภาระเลี้ยงดูของพ่อแม่และบริเวณพื้นที่ที่ทำรังนั้นก็มักจะมีไฟป่าลุกไหม้อยู่เป็นประจำ ต่อมาวันหนึ่งเนี่ยก็เกิดไฟป่าลุกไหม้มาอย่างรุนแรงลามมาใกล้จะถึงรังแล้ว ฝูงนกต่างก็หวาดกลัวส่งเสียงร้องเซ็งแซ่ตัวที่มีกำลังปีกที่แข็งแรงก็บินหนีจากไปรวมทั้งฝ่ายมารดาบิดาของเราด้วยก็ทนความร้อนแผดเผาไม่ไหวเมื่อไม่เห็นวิธีใดที่จะช่วยเหลือลูกได้แม้จะรักลูกสักปานใดก็จำเป็นต้องทิ้งรังหนีจากไปเราจึงต้องเผชิญกับไฟป่าด้วยตัวคนเดียวเมื่อไม่มีที่พึ่งเพราะพ่อแม่จากไปแล้วเราจึงได้คิดว่าถ้าเรามีปีกเราก็คงบินหนีไปแล้วขาเราก็ยังไม่แข็งแรงไม่รู้จะวิ่งหนีไปได้อย่างไรพ่อแม่ก็บินหนีจากไปแล้วตอนนี้เราอยู่คนเดียวกำลังเผชิญกับอันตรายอย่างใหญ่หลวงขอสัจจะบารมีและกำลังแห่งพระพุทธในอดีตจงได้ปกป้องรักษาเราด้วย ว่าแล้วพระองค์ก็ได้ตั้งสัตยาธิฐานด้วยสัจจะบารมีเป็นที่ตั้งในที่สุดไฟป่าที่กำลังลุกไหม้มาก็ค่อยๆดับลง จึงทำให้เราปลอดภัยและเมื่อดับไฟแล้วพ่อแม่ของเราเห็นเหตุการณ์ที่เรารอดปลอดภัยก็เกิดความปลื้มใจอย่างยิ่งพร้อมกับสอบถามความเป็นไปเป็นมาที่รอดชีวิตเราจึงได้กล่าวตามความเป็นจริงนั้น นี่คือเรื่องราวของวัฏฏกปริตรหรือบทสวดว่าด้วยเรื่องของพระยานกคุ่ม ที่นำมาเสนอให้ท่านทั้งหลายเพื่อที่จะได้รู้ความเป็นไปเป็นมาในบทสวดที่เราได้สวดเองหรือได้ฟังพระสวดจึงฝากเป็นคติธรรมแก่ทุกท่านว่า มนุษย์เรานั้นเมื่อมีภัยคุกคามไม่ว่าจะเป็นความตายหรือสิ่งใดก็แล้วแต่แม้แต่พ่อแม่เองก็ปกป้องไม่ได้ มีแต่บุญกุศลและคุณแห่งพระรัตนตรัยเท่านั้นที่จะปกป้องคุ้มครองทั้งในโลกนี้และโลกหน้าขอเจริญพร